คิดแล้วทำอำพร ยูทูบ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมอำพร ยูทูบ กลับมาแล้วครับ กะมารีวิวขายรถ เป็นรถดั้มนะครับ เบิ่งภาพนิ่งก่อนนะครับ เป็นรถดั้มหาครับผมเป็น รถดั้ม ฮีโน่นะครับ เป็นฮีโน่ FC 112 117แรงม้าครับ กะราคาก็ตั้งไว้อยู่ที่ 380,000 บาทครับผม ถ้าสนใจก็โทรเข้ามานะครับเด้อ 083 372 4737 ครับผมอำพร ยูทูบ ครับพี่น้องครับ กะเบิงไปรอบๆก่อนครับ เบิงรูปโฉมของ รถดั้มฮีโน่ FC 117 แรงครับ สภาพสวยงามนะครับ พี่น้อง ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยครับผม สภาพรถสวยครับ พร้อมใช้งาน นี่ครับ เป็นฮีโน่ FC นะครับ แต่17 117 แรงครับผม F หน้า F หลังเด้อครับเด้อ มี F พร้อมครับผม งามครับงาม สภาพดีครับ ครับพี่น้องครับก่อนสิไปเบิงรายละเอียดของรถครับ ผมกับสิพาพี่น้องเขามาเบิงรายละเอียดของเหลมก่อนครับผม ครับก็เป็นรถปีพศ2545เด้อครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง117แรงครับผม ครับกะจากนี้มาเบิง รายละเอียดของรถครับผมกะมาเปิดประตูครับ ประตูก็เปิด ง่ายครับผม มาเบิงภายในนะครับรายละเอียดของรถมาเบิงภายใน หัวเก๋ง ทั้งโซนหนาครับ สภาพเบาะดี สภาพดีครับทั้งด้านใน ทั้งในหัวเก๋งครับผม กะพาพี่น้องเบิงไปนำกันเรื่อยๆครับผม แอร์นะครับเด้อแอร์เย็นนะครับ พวงมาลัยกะธรรมดาครับผม ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยครับ ปี66 กะมาเปิดเบิง ทางด้านขวามือครับด้านพวงมาลัย พวงมาลัยธรรมดาครับผม แต่ว่าแอร์เนี่ยเย็นเด้อพี่น้อง มีแอร์พร้อม นี่ครับดำหาคิวเด้อ ดำหาคิวครับ คัดซี่สวยครับสภาพดีคัดซี่สวย นี่ครับยางกะ825ขอบ16ทั้ง6เส้นเลยครับ กะให้พี่น้องเบิ่งไปน้ำกันครับผม ด้ามยาว3 เมตร 80ครับ นี่ครับสภาพรถสวยงาม ฮีโน่ FC 117แรงครับผม สภาพงามสภาพดีหน้าตางามนะครับหน้าตารอ กลับมาฟังเสียงเครื่องครับผมกสิให้พี่น้องเข้ามาฟังเสียงเครื่องครับ ก็มาเบิง น้ำมันเครื่องครับเปิดฝาว่าวให้พี่น้องเบิงเลยครับ เครื่องฟิตนะครับบ่มีน้ำมันเครื่องอายฟุ้งขึ้นมาเลยนะ กสิพาพี่น้องมาเบิง หม้อน้ำครับ เร่งเครื่องให้พี่น้องฟังเลยครับนี่น้ำว่อนดีครับ เบิ่งไกลๆเลย นี่ครับเกวัดน้ำมันเครื่องบ่มีควันออกมาเลยครับ บ่มีควันมีอายออกมาเลยครับน้ำมันเครื่องกับบ่ฟุ้งกะเครื่องฟิตดีครับ ครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามานะครับเด้อ 0833724737 ครับผมอำพร ยูทูป พี่น้องได้เบิ่งแล้วครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเด้อ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำแน่ครับเพื่อสิแจ้งเตือนหน้าจอท่านผู้ชมครับ ก็ได้ฮู้ได้เห็นก่อนเลยครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าจังพ้อกับผมใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ